อ่ะล่าสุดค่ะถามถึงเรื่องของหนังวัยอลวนก่อนเนาะเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้ร่วมเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็วัยอลวนเนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ที่พิมได้มีโอกาสได้ร่วมงานเมื่อจริงๆสักสองสามปีได้แล้วค่ะ
สามปี
ก็คือสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่อาจจะแบบโดนแบบเรื่องโควิดไปทำให้ได้ on แค่รู้สึกจะ ไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป
แล้วก็โดนโควิดก็ต้องปิดปิดโรงอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าหลายๆคนไม่ได้มีโอกาสได้ดูกันค่ะ
อืม แต่ก็เพิ่งจะได้กลับมาฉายช่วงแบบว่าล็อกปลายปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่พิมก็แบบว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้รู้เหมือนตอนเหมือนเหมือนกันตอนที่แบบว่าเขาแบบว่าส่ง teaser มาให้ดูว่าแบบเอ้ยกลับมาเข้าโรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนมีปัญหาในเรื่องแบบว่าอาไพโรจน์ออกมาแบบอยากให้คนเข้ามาดูเพราะว่าด้วยจำนวนโรงหรือจำนวนรอบฉายก็คือน้อยมาก
ค่ะ ค่ะค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณอาค่ะเพราะว่าพิมก็เห็นว่าคุณอาตั้งใจมากคือกำกับเองแล้วก็แบบว่าดู production ทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่มันก็เป็นภาพยนตร์ที่คุณอาเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความผูกพันมามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะทำให้เอ่อภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันมีชีวิตต่ออะไรเงี้ยอยากให้หลายๆคนแบบสู่รุ่นสู่หลานให้เขาได้แบบว่า มีความสุขอิ่มเอมไปไปเหมือนกับคุณอาอะไรเงี้ยค่ะก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกคนมาดูกันใครที่อยากได้แบบภาพยนตร์ที่เบาสมองดูแล้วมีรอยยิ้มมีความสุขชวนแบบคุณพ่อคุณแม่ชวนเอ่อครอบครัวไปดูกันสร้างรอยยิ้มร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ ด้วยแบบโควิดนะตอนนั้นมันคิดว่ามันมีผลกระทบด้วยไหมคะในการที่แบบว่าคนที่แบบจะชมหรืออะไรเงี้ยพอมันเลื่อนมาจนถึงณตอนนี้อะค่ะ
จริงๆอ่ะมันกระทบในทุกๆส่วนอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์ละครหรือแบบในในหลายสาขาอาชีพอะไรเงี้ยค่ะคือในเรื่องภาพยนตร์เนี่ยก็โดนอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงนั้นมันก็ต้องมีการปิดโรงเนาะทำให้ เอ่อภาพยนตร์ที่ที่จะมีมี plan ที่จะฉายในตอนนั้นน่ะก็คือต้องเลื่อนไปอะไรเงี้ยก็ก็เลยทำให้แบบว่าเราก็ดีใจนะที่แบบว่าเอ้ยเรานึกว่าจะไม่ได้ on แล้วเพราะจะไม่ได้ฉายแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันฉายไปแล้วแล้วก็โดน งดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกลับมาฉายแล้วก็เออดีใจแล้วดูก็เออเป็นเป็นงานที่เราทำไว้นานแล้วแล้วก็แบบเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ดูเลยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากเข้าไปดูเหมือนกัน
อย่างนะ อย่างนะตอนนี้คือจำนวนรอบฉายอาจจะแบบน้อยมากวันละรอบหรืออะไรเงี้ยด้วยประมาณนี้นะคะแบบตัวเราเองคิดว่าแบบเอ้ยมัน
ค่ะ
กระทบกับคนทำงานหรือกระทบกับคนที่ตั้งใจผลิตผลงานออกมา
จริงๆอะถ้าถ้าใน part รอบฉายอะก็คง มันก็ต้องกระทบนายทุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในใน part นั้นเนี่ยคือ มันมันมันเป็นเรื่องนอกเหนือจากสิ่งที่ที่เราจะควบคุมได้อะไรเงี้ยค่ะของพิมในฐานะนักแสดงอะเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ในการแสดงให้ผลงานมันออกมาดีในส่วนของตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะส่วนในรอบฉายหรืออะไรเงี้ยพิมก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทราบอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะมามาดูกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้คุณอาด้วยคุณอาตั้งใจมากเลยค่ะ
อ่าเรามองว่าหนังมันเป็น target ประมาณไหนยังไงคะในตัวของคนทำงานเอง
พิมว่าเหมาะกับคนที่เป็นแบบชวนครอบครัวไปดูหรือชวนคุณเพื่อนไปดูคนที่ต้องการที่จะแบบพักแบบสมองที่แบบว่าเจอเรื่องเครียดๆจากงานมาอะไรเงี้ยค่ะอยากที่จะแบบเออไปไปดูอะไรที่มันสร้างเสียงหัวเราะได้ เรื่องวัยอลวนห้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลย
ปัจจัยในการชมหนังของคนในปัจจุบันมันมีผลไหมคะในการแบบว่าเลือกเข้าไปชมอะไรอย่างนี้
คือสิทธิ์ในการเลือกชมของแต่ละคนน่ะมันมันมีอยู่แล้ว เพราะตอนนี้แพลตฟอร์มต่างๆมันเยอะมากๆ มันไม่ใช่แค่ในแบบละครหรือภาพยนตร์แล้ว มันก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆออนไลน์เต็มไปหมดที่ทุกคนได้เลือกชมอะค่ะ ในเรื่องนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนเลย ใครอยากที่จะรับชมตรงไหนรู้สึกว่าอันไหนที่มันถูกจริตกับตัวเองก็ให้ไปรับชมกันในส่วนของเรื่องไอลวนวัยอลวนห้าอย่างเงี้ยพิมก็แนะนำเออใครที่แบบอยากจะชวนเพื่อนชวนครอบครัวไปดู
ครัว
คุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เข้าโรงหนังไปนานแล้ว แล้วแบบรู้จักเรื่องวัยอลวนที่เขาแบบอาจจะคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะ ชวนพวกเขาไปดูได้เขาน่าจะดีใจนะคะ ที่แบบว่าลูกๆอะไรเงี้ยพาเขาไปดูหนังด้วยกัน
ได้ใช้เวลาด้วยกัน
ได้ใช้เวลาครอบครัวด้วยกันเงี้ยค่ะ
อย่างนั้นตอนนั้นย้อนกลับไปตอนทำงานตอนถ่ายอะค่ะเห็นอาตั้งใจทำงานยังไงบ้างคะแบบความตั้งใจ
ค่ะ คุณอาตั้งใจมากค่ะ คุณอาทำในทุกๆ part เลย ก็คือกำกับด้วย ดูเรื่องบทด้วย แล้วก็ดูเรื่องเอ่อแบบ ดวงภาพเรื่องแสงเรื่องเพลงอาก็ยังมามาคุมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวพิมเองก็คือเต็มที่ด้วยเหมือนกันเพราะเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่ท้าทายนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือพิมพ์แบบอาจจะไม่ได้แบบว่า ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องภาพยนตร์อะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เราจะไปไปทางละครอะไรเงี้ยค่ะเรื่องวัยอลวนก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ลองทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกสนานได้ร่วมงานกับแน็กชาลีเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยบรรยากาศกองก็คือจะสนุกสนานเฮฮามาก
อ่าไหนก็ตอนนี้ก็คือส่งกำลังใจเนาะแบบอยากจะให้แบบมีรอบฉายเยอะๆเนาะ
ๆใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้คุณอาแล้วก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะสำหรับวัยอลวนห้าค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ